I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries.
เฮ้ยไฮ
I'm so confident.
สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนอีกคือเก้าเหมือนเดิมนะคะเนาะ มาค่ะมาวันนี้
ขั้นหนึ่งอยู่ค่ะ ขั้นหนึ่ง
เรามาขายบุฟเฟ่วันสุดท้ายก่อนจะปิดนะคะ เราจะปิดร้านอีกสองวันข้างหน้าค่ะ มาลุยกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้บรรยากาศสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ จะมีหนุ่มๆสาวๆมาอุดหนุนเราเยอะหรือเปล่า เมื่อเช้านี่คุยโทรศัพท์กับพี่คนนึงนะคะเพิ่นวางสิล่ะ อันสาวอุดอ๋ออ๋อคุยอันบ่วงตักเขา กำลังจะพูดแบบ เปราะๆไปนะคะ แต่ว่าลืมเอาบ่วงไปให้ลูกค้าตักข้าวนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นว่า ร้านสาวอุดร ขายกับข้าวคือกันกับ กับโรงโรงทานบ้านเราเลยนะแม่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เออกับแม่นี่เลยไหมค่ะ เพราะว่าสาวอุดรก็เป็นศิษย์วัดป่าเนาะค่ะเนาะ ขายจังสิเลย ไก่มันสิได้อ่อนเร็ว แต่อย่าใส่เยอะนะ ใส่พอประมาณ
เป็นขวดมาก
ไหน ใส่ขิงน้ำเนาะ แอ ละ
เนี่ย
เอาไปทาเฮ็ดน้ำจิ้มมันน้ำได้
นี่ เดี๋ยวไปขายมา
แม่นแหละ แม่นแหละ เขาไม่ขิงอีกก็ว่าสิได้ไปตามหาในตู้ดินี่
มีอยู่สองถุงเอาไปขาย
แม่นปะ
นะ
บอมซุ่มมาท่านได้ใส่บริการนะ หาแขกนะ เราต้องรักในอาชีพของเราจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่าง ว่าสันเขาจะคิดน้อยคิดใหญ่ <laughs> สารมีดเนาะแฮะบักหลายหนึ่งใส่เลย มีอยู่ โทรศัพท์อีกต่างหาก โทรศัพท์ก็ดังมานะคะ เพราะว่า <laughs> วันนี้ลูกค้าก็จะถามเราว่าคุณจะเปิดร้านหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ Nion's Thai ก็รบไห้ เดก็ยัตตบรอ Två stycken friterad kyckling. Jordnötssås på båda. Ja. Det är bra så. Vi tar ungefär tio femton minuter. Okej, det är jättebra. Det kan jag skriva upp till kock den det ungefär kvart i tolv. Ja. Tack och hej, hej.
ได้มาเลยบ่
ใส่หมดเลยบ่แม่นใส่หมดเลย ใส่ไก่หมด เออ คือน้ำบ่ท่วมวะ
อ๋อบริเคียมันสิเข้า
เอาน้ำมาใส่อีก เออ จักหน่อยน้ำมาใส่เด้อ เพราะว่าสิเอาน้ำมันไปหุงข้าว โอเค เอาต้นน้อยๆไปต้มใส่กันนะนี่ นี่ นี่ต้นน้อยๆมัน ลูกค้าก็จะตักแบบเมามันเลยนะคะ ปกติแล้วอ่าแอนสิบ่ได้ปิดร้าน <coughs> ร้านหลายมื้ออะดอกอ่าปกติสิปิดตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดคือแม่นวันที่หนึ่งนี่ล่ะแล้วแอนก็สิเปิดไหมค่ะ แต่ว่าปีนี้แอนสิปิดแอนปิดหลายมื้อค่ะ ลูกค้าก็สิค่อนข้างที่สิงงแหน่จักหน่อยล่ะก็สิมาถามว่า เธอเปิดร้านวันนู่นวันนี้บ่จั่งซี้นะ ปิดมื้อนั่นมื้อนี้ก็แม่นติดป้ายไว้ให้ด้วย บางคนเขาก็ไม่ได้มาเห็นป้ายนะคะ เขาก็สิถามเราค่ะ Tack så mycket Ha det så bra. Hej då.
ว้ยใส่ไหนมันฝนมากเจ้าใส่เทละน้อยเราจะว่านยานน้ำมันมันออกดิ
แม่น อยากให้น้ำมันมันออกหลายๆแล้วจะไปหุงข้าว
โอ้ของมันด้วย
ฮะ ไก่ก็เป็นโซโลว่ะ